อีกหนึ่งอาชีพที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า และต้องออกมาเรียกร้องก็คือสมาคมมัคคุเทศก์อาชีพจังหวัดสงขลาครับก็ออกมาเรียกร้องให้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเร่งให้ความช่วยเหลือไกด์ที่ต้องตกงานทั้งจากสาเหตุภาวะเศรษฐกิจและก็สถานการณ์โควิด สิบเก้า เพราะว่าทำให้หลายคนถึงกับฆ่าตัวตายครับ มัคคุเทศก์หรือว่าไกด์นำเที่ยวในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลากว่า หนึ่งร้อย คนเข้ารับข้าวสารซึ่งสมาคมมัคคุเทศก์จังหวัดสงขลานำมาแจกจ่ายเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับมัคคุเทศก์จำนวนมากซึ่งประสบปัญหารายได้นานกว่า สอง ปี อดีตนายกสมาคมมัคคุเทศก์อาชีพจังหวัดสงขลาเปิดเผยว่าอำเภอหาดใหญ่มีไกด์ต้องตกงานกว่า หกร้อย คนหลายคนต้องอาศัยอาหารแจกบางคนเกิดความเครียดไม่มีรายได้ถึงกับคิดสั้นจึงเรียกร้องให้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเร่งเข้าให้การช่วยเหลือครับ
ค่าใช้จ่ายค่าผ่อนรถค่าผ่อนเช่าห้องค่าผ่อนบ้าน ค่าเทอมครับลูกหลานลูกหลานของไกด์สิ่งเหล่านี้เดือดร้อนมากเลยแล้วเราก็เข้าไม่ถึงแหล่งเงินแหล่งเงินที่ประชาสัมพันธ์เนี่ยทุกแห่งเนี่ย มีแต่ประชาสัมพันธ์นะฮะพอเราไปติดต่อนี้จะไม่ได้รับการอนุมัติ
ขณะที่ไกด์บางคนบอกว่าต้องตกงานนานเกือบสองปีและไม่มีอาชีพอื่นรองรับนะครับเงินที่เก็บไว้ก็ใช้จ่ายจนหมดแล้วยังไม่รู้ชะตากรรมว่าจากนี้ชีวิตจะเป็นอย่างไรนะครับเนื่องจากไม่มั่นใจการท่องเที่ยวของอำเภอหาดใหญ่จะกลับมาฟื้นตัวอีกเมื่อไหร่จึงอยากให้มีการช่วยเหลือโดยด่วนครับ